สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูไข่ข้นแฮมชีสค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไวมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำเลยค่ะ แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหมูแฮมหั่นนะคะ แล้วก็จะใส่ผักสักหน่อยนะคะ จะใส่ต้นหอมซอย เตรียมไข่ไก่ เตรียมนม เตรียมชีสไว้ค่ะ แล้วก็ผสมใส่ชามเลยนะคะ ใส่นมลงไปสองช้อน แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ เราจะไม่ปรุงเค็มนะคะ เพราะว่าแฮมแล้วก็ชีสมีรสเค็มทั้งคู่เลยค่ะ ก็จะใส่แต่น้ำมันหอยช้อนเดียวค่ะ ใครจะใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสหรือเกลือก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปสองฟอง ไม่ต้องคนให้ขึ้นฟูนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้ เมนูนี้ถ้าทำในกระทะเทฟลอนเนี่ยจะง่ายมากค่ะ แล้วก็เอาแฮมลงไปผัดก่อนค่ะ แฮมสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ พอไข่ด้านล่างเริ่มเซ็ตตัว แล้วก็ใช้ตะหลิวดันไข่ขึ้นไปค่ะ โรยชีส โรยต้นหอม แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะทานแบบสุกหน่อยก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปิดไฟค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะ และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ